สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็อยู่กับเกม Dragon Ball Z Kakarot กันนะทุกคน เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมอยากเล่นมานานแล้วในที่สุดผมก็ได้เกมมาสักที ถ้าพร้อมแล้วนะทุกคนลุยกันเลย โกฮัง คุณพ่อครับ นี่ นักรบที่เก่งที่สุดซุนโกคู ลูกชายของโกคูซุนโกฮัง มาแล้วเหรอพิกโกโล
たまには頭ん中で手汗でもしねえと
นานๆทีก็ต้องฝึกประลองฝีมือในจินตนาการบ้างไม่งั้นฝีมืออ่อนลงแล้วนะ
なまっちまうかな。今のオラがどんだけやれるか
ตอนนี้ฉันสู้ได้กันไหนช่วยเป็นคู่ต่อสู้หน่อยแล้วกันพิกโกโล
相手してもらうぜ、ピッコロ。
ไม่พูดไม่จา <laughs> เพราะเป็นร่างในจินตนาการเลยนะ มาเลยพิกโกโล nice ผม พลังชาร์จ ต่อย โอเค วับวับวับแฟด ต่อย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  กาด ปั๊บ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  นี่ ปิ้ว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  ยิงรัวๆปุ๊บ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  หลบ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 โอ้ย
やるな。
นี่กัน
さすがピッコロだ。
เก่งใช้ได้เลยพิโกโล
オラもちょっと体なまっちまったかな。
ราคาต้องอ่อนกันนะเนี่ย
全力で来い。
เขาไม่สุดกำลัง อี หลบหลบหลบยะ อุ้ย หลบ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  หลบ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  หลบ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  นี่มาแล้ว ต่อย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 
やっぱ強えなピッコロ。
เก่งจริงๆเลยนะพิกโกโล
余裕を見せているつもりか。
แต่อย่างนั้นบอกสบายงั้นเหรอ
余裕なんてねえさ。
ไม่ได้สบายสักหน่อย
おめえと戦うんがワクワクするだけだ。
แต่สู้กับนายนั้นเท่านั้นเอง <laughs> พูดมากจริงๆกดไว้เพื่อชาร์จ
てな文中。
อุ้ย
全力で来い。
เขาไม่สุดกำลังเลยนะได้เลยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ อย่าเล่นเยอะสิพิกโกโล โอ้ยโดน นี่ หลบได้หมด นี่ หลบหลบหลบ หมดแล้วพลังแล้วสิเลโกโล โอ้ยอย่าไปเตะ เฮ้ยหลบหลบ หมดพลังอีกแล้ว เฮ้ยหลบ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 โอ้ย โถย ชาร์จ เบ่งพลัง เออ มันเลยพิกโกโล ไอ้ไหน อ่า
そろそろオラも体も温まってきたみてえだ。
เข้ามาสึกอะไรอีกแล้วเหรอ ได้เลยหลบหลบหลบ โอ๊ยไม่น่าเข้าไปเลย เยอะเยอะเยอะ เยอะนะ โอ้ยใกล้ไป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  โอเค ยิงไม่ยั้งเลยนะพิกโกโล โอเคจบไปแค่นี้แหละ นี่ สวย level up ฮ่า พลังคลื่นเต้า นี่ สวยมาก ตึง โอ้ย การลุกลานของชาวไซย่านักรบผู้ มีกำลังเกินขีดจำกัด โอ้โห ลาลิส ทำไมเขาหน้าเครียดเครียด
<laughs> この星もあと少しで攻め落とせそうだな。
<laughs> อีกไม่นานดาวนี้ก็จะตกอยู่ในมือของเราแล้วสินะ
ラディッツ、
ลาลิส ถ้าแค่ไม่ทำผิดพลาดเขาน่าจะจบเร็วกว่านี้นะ
貴様がしくじらなければもっと早く終わったはずだ。
すまん。
โทษที
だから貴様は弱虫ラディッツと言われるんだ。
ก็เพราะแบบนี้ไงแกถึงเรียกว่าไอออนลาดิสนะ
次の星ではもっとうまくやる。
ดาวต่อไปฉันจะทำให้ดีกว่านี้ <laughs>
またしくじった時は
ถ้าผิดพลาดอีกก็เตรียมใจไว้เลยนะ
覚悟しておくんだな。
ใช่แล้วนึกออกแล้ว
そうだ、思い出した。確か俺の弟カカロットが別の星に送られていたはずだ。
ถ้าจะไม่ผิดคาคารอตน้องชายของฉันถูกส่งไปดาวอื่น
貴様の弟だと？
น้องชายแกเหรอ
まだ俺たち以外にサイヤ人がいたのか。
ยังมีชาวไซย่านอกเหนือจากพวกเราอีกเหรอ
ああ、
เออ
そいつを仲間に加えればもっとうまくやれる。
ถ้าเอาหมอนั่นมาเป็นพวกเราต้องการได้ดีกว่านี้แน่
貴様の弟なら
ถ้าเป็นน้องแกก็ไม่น่าจะคาดหวังอะไรเท่าไหร่นะสิ
それほど期待できそうにないが、
ดาวไหนล่ะ
どこの星だ？
そう、
เออ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นดาวที่ชื่อว่าโลกนะ
確か地球って星だ。
โดนบูลลี่มา
しかしその地球を制圧したという報告もない。
<laughs> แต่ไม่มีรายงานว่าครอบครองโลกนั้นนี่นะ ทำอะไรอยู่นะ
何をしているカカロット。
คาคาร์โต วันนี้เสนอตอนลางสังหรณ์แห่งพายุการจู่โจมของชาวไซย่า
嵐の予感、強襲サイヤ人。
ให้ยังนึกถึงตอนดูช่องเก้า
さん、
ค่ะ
お父さん。
คุณพ่อ ใครเรียก
お父さん、
คุณพ่อได้เวลากลับบ้านแล้ว
そろそろ家へ帰らないと
เดี๋ยวคุณแม่เอาดุเอานะ
母さんに怒られちゃうよ。悪いな、ごはん。
โทษทีนะโกฮังกำลังต่อสู้กับคุณเก่งๆอยู่ในความคิดนะ
ちょっと頭の中で強いやつと戦っててよ。強い
คนเก่งๆเหรอครับ
やつ？ああ、
ใช่
ピッコロっちゅう強いやつさ。ピッコロさん。
คนเก่งๆที่ชื่อว่าพิกโกโลไงล่ะ คุณพิกโกโล
ずっと目は
ในอดีตราชาปีศาจพิกโกโลเป็นคนชั่วร้ายมากเลยนะ
ピッコロ大魔王っちゅうむっちゃくちゃ悪いやつだったけどな。生まれ変わったピッコロは
ในบรรดาคนที่พ่อรู้จักทั้งหมด
オラの知ってる中でもワクワクするほど一番強えやつだった。もっと強くなって
พิกโกโลที่เกิดใหม่เนี่ยเป็นคนที่เก่งที่สุดจนทำให้พ่อตื่นเต้นเลยล่ะ เลยอยากแข็งแกร่งขึ้นสู้กับเขาอีกนะ
あいつとまた戦えてってな。僕、戦う
ผมกลัวการต่อสู้นะ
なんて怖いよ。はは、
ฮ่าฮ่า
おめえも修行すりゃ
ถ้ารู้ฝึกวิชาเดี๋ยวก็เก่งขึ้นในทันทีแหละ
すぐに強くなれっぞ。でも
แต่เดี๋ยวดูคุณแม่ดุเอานะ
母さんに怒られちゃうよ。あー、いっけねえ。
ไม่ได้การละ
そういや食い物の材料集めてこいって
นึกได้เลยว่าจีจี้ขอให้พาหาวัตถุดิบอาหารกลับไปนี่นะ
父に頼まれてんだった。
<laughs> ลืม จะเอาอะไรบ้างนะ
何がいるんだっけな。確か
ถ้าจะไม่ผิดก็ปลากับแอปเปิลนะคุณพ่อ
お魚とリンゴだよ、父さん。ああ、そうだったな。
จริงด้วยงั้นเริ่มจากหาจาก
じゃ、この辺にありそうなリンゴから探すとすっか。うん、僕探してくる。
แอปเปิลน่าจะแถวนี้ก็ดีแล้วกันนะ ผมจะไปหา เด็กดีไปเลย
張り切ってんな、ご飯のやつ。
กับพี่กระเป๋าจังเลยนะโกฮัง นี่น่ารักดีนะโกฮังตอนเด็ก <coughs> กระสุนพลังจิต อือฮะ อือฮะ โอเค โอเค
張り切りすぎて
นี่ อยากกระตือรือร้นซะจนล้มล่ะเอาล่ะ
転ぶんじゃねえぞ。ご飯のやつどこまで探しに行ったかな。そんなに遠くまでは行ってねえはずだが。
เจ้ากวางตามหาถึงที่ไหนแล้วนะ ไม่น่าจะไปไกลขนาดนี้เลยนี่นะ อี พอมาแล้วลูกใจเย็น นี่
お父さん、
คุณพ่ออยู่นี่
ここだ
ได้แล้วโอ้แอปเปิล
よ。お、もう一つくれ。
เก็บเผื่อไว้อีกลูกแล้วลูกกัน
取っておくか。僕に任せて。
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมเอง ไปเลยโกฮังไปหาแอปเปิลเลยลูก <laughs> Let's go
楽しそうだな、ご飯。
น่าสนุกจังเลยนะโกฮัง แหม ยี่อยู่
おいおい、
เฮ้ยอย่าไปไกลนักล่ะ
あんまり遠くに行くなよ。
ใกล้ตรงไหนโกคูนี่อยู่ใกล้จะตายแล้ว ดูลูกดูลูก นี่กระโดด ทดสอบไง ด้านความเร็วแสง <coughs> แผนที่ นี่กระโดดกระโดด น้อยนี่โอ้
お父さん、
คุณพ่อทางนี้ทางนี้เจอ
こっちこっち。ご飯
ว้าหาเก่งจังเลยนะ
見つけるのうめえな。よし、
นี่แหละเท่านี้ก็ครบแล้ว
こんなもんかな。リンゴはこれくらいでいいだろ
แอปเปิลเท่านี้ก็พอแล้วล่ะ
う。よく見つけてくれたな、ご飯。
หาเก่งจังนะโกฮัง แม่ <laughs> แต่ผมเหนื่อยนิดหน่อยแล้วล่ะ
うん、でも僕、ちょっと疲れちゃった。そうか、
แล้ว
疲れちまったか。
เหนื่อยแล้วเหรอที่เหลือปลาได้
あとは魚捕まえたら帰るから、
จับ กลับได้แล้วอดทนอีกหน่อยนะ
もう少しの辛抱だぞ。うん。まずは
ก่อนอื่นต้องไปที่ตกปลาสินะ
釣り場に行かねえとな。うん。でもあまり早く歩かないでね。
แต่อย่าเดินเร็วนัก แต่
わかった。
นั่นน่ะรู้แล้ว
ちゃんとついてくんだぞ、ご飯。
ตามมาให้ดีล่ะโกฮัง เร็วๆโกฮังรีบเดินเร็วโกฮังเดินเร็วเดินเร็ว let's go let's go เนี่ย โอ้โห กระโดดหนึ่ง
お父さん待って
คุณพ่อรอด้วยโอเคโกฮังมาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
よ。もうちょっとで釣り場だからな。
เดี๋ยวก็ถึงตกปลาแล้วล่ะ แหมเร็วโกฮังมาเร็ว เดินเร็วเดินเร็ว ตกปลาอยู่ไหนเนี่ย เจอ
はぐれちまったんか？
พัดหลงกันซะแล้วหลงตรงไหนโกคูอยู่ตรงนี้
ん？どうしたご飯？
เป็นไรล่ะโกฮัง คัดสี
僕、
ผม
疲れちゃった。
เหนื่อยแล้วเดินไม่ไหวแล้วล่ะ
もう歩けないよ。 <laughs> なんだ、しょうがねえな。
<laughs> อะไรกันช่วยไม่ได้สินะงั้นพ่ออุ้มไปแล้วกัน
じゃ、父ちゃんが抱っこしてやっか。わーい。
เย้
よっと。
อึ๊บ
わーい、高い高い。
<laughs> เย้สูงจังสูงจัง
もう元気になったんか？
ร่าเริงขึ้นมาแล้วเหรอนี่เราหลอกพ่อสินะ
さては父ちゃんを騙したな。
<laughs> น่ารักจริงๆอ้อนกันแบบนี้ช่วยไม่ได้เหรอนะ
甘えやがってしょうがねえな。
นี่ใกล้ถึงแล้ว
おめえは
รู้โตขึ้นแล้วอยากเป็นอะไรเหรอ
大きくなったら何になりてんだ？
อยากเป็นอะไร
僕、
ผมอยากเป็นนักวิชาการที่ปราดเปรื่องครับ
偉い学者さんになりたい。え？
โอ้
おめえ変わってんな。勉強教えんのは無理だけんど、
ลูกนี่แปลกจังเลย ถ้าจะให้สอนการเรียนคงไม่ไหวแต่ถ้าอยากฝึกวิชาแล้วก็พ่อจะฝึกให้เต็มที่เลยนะ
修行がしたくなったら父ちゃんがバッチリ鍛えてやっかんな。僕戦うのやっぱり怖いよ。そういやおめえ、
ผมกลัวการต่อสู้นะ จะว่าไปลูกเพิ่งเคยตกปลาเป็นครั้งแรกใช่ไหม
釣りは初めてだったな。うん、そうだよ。
ใช่แล้ว
じゃあ、
งั้นพ่อจะสอนวิชาตกปลาที่เคย
オラがガキンチョの頃やってたやり方
ที่ใช้ตอนเด็กๆแล้วกัน
教えてやっかな。この辺に釣れそうな場所があったはずだぞ。
แถวนี้น่าจะเป็นที่ตกปลาใช้ได้ โอเคคัดซีนละ
よーし、ここなら釣れそうだな。
เอาละทีนี้ก็ น่าจะตกปลาได้นะเริ่มกันเลยไหม
じゃ、早速始めっか。
でも、
แต่จะตกปลายังไงเหรอไม่มีเบ็ดนี่นะ
どうやって釣りするの？釣り竿ないでしょ？へへ。
เฮ้ๆ
普通は釣り竿を使うけんどな。
ปกติจะใช้เบ็ดตกปลาน่ะ แต่ตอนพ่อเป็นเด็กพ่อใช้หางตกปลานะ
オラがガキンチョの頃は尻尾で釣りしてたんだ。尻
ใช้
尾で釣り？
หางตกปลาเหรอ ทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
そんなことできるの？うん。
อ่า
尻尾で水の中で泳ぐ魚の動きや
ถ้าหางมันรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวของปลาที่อยู่ว่ายน้ำแล้วถ้าชินแล้วก็จะหาง่ายมากเลยนะ
気配を感じ取れるし、慣れたらなかなか簡単だぞ。ま、
แต่พ่อไม่มีหางแล้วนะสิ
オラも尻尾がなくなっちまったけんどな。ブルマっちゅうやつにそのこと言ったら、
พ่อเราเรื่องนี้ให้บุญมาฟังเขาก็ขำแล้วก็สร้างหางสำหรับตกปลาให้นะ
面白がって釣り用の尻尾なんか作ってくれてよ。
<laughs>
<laughs>
ฮะ งั้นเหรอ
そうなんだ。じゃ、早速釣りやってみっか。
เอาละ เริ่มตกปลากันเลย นี่ ตกปลาตกปลา
お魚釣れるかな。
พูดคุย จะตกปลาได้ไหมนะ โอเคตกปลา ใช่เหงือกใช่เหงือก อ๋อตกปลาเลยไม่มีอ่ะ <laughs> นี่ชักหางมาเสียบ
へへへ。
จุ๋ม
よし。
แกว่งหางไปมา นี่แกว่งแกว่งแกว่ง เฮ้ยได้ละ X
しょ
เฮ้ยกดผิด
おっと、
no โอ้
父の用事済まさねえとな。こっちに用はねえな。
ทำธุระของจีจี้ด้วย เฮ้ยตกผิดทุกคน <laughs> กดผิด
よし。
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยมาใหม่ มาสิ มาเร็ว มาเร็วเร็วเร็วปลาน้อย มันไม่น้อยนะนี่ เฮ้ยมาละ เฮ้ยได้ละ นี่ ชิว นี่บเริ่มเลยปลา เจ้ตกได้แล้ว
へへ、どんなもんで。
ได้เนื้อปลามากินนะกูฮัง
やったね、お父さ
ทำไมแล้วคุณพ่อ
ん。ああ、
อย่างนี้จีจี้ต้องดีใจแน่ๆเลย
これならきっと父も喜ぶぞ。食い物の材料集めたら、
หาวัตถุดิบทำอาหารซะจนหิวเลยแฮะ
なんか腹減っちまったな。魚もいっぺいあるし、ちょっと食っちまおうか。うん、僕もちょっと
มีปลาเพียบเลยกินสักหน่อยก็ได้นะ ผมก็หิวนิดหน่อยเหมือนกัน
お腹すいちゃっ
โอเคทำอาหาร
た。あそこの焚き火で
ไปย่างปลาที่กองไฟตรงนั้นกันไปเลยทุกคนย่างปลาย่างปลากวางมาดู
魚焼くか。お魚焼いて食べようよ。
ย่างปลากันกินกันสิเนาะเอากวางไม่มาเอาเดินไปก็ได้
さーて、
เอาละย่างปลากันเลย
魚焼くかな。
กินอาหาร มีแค่ปลาอย่างเดียว ไอ้กดผิดน้อง ไม่ชินปุ่ม เอาไหม B นี่ย่างปลา ปลาย่าง อิ่มแล้ว พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 1% ถัดไป โอเค
おー、食った食った。
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ปลาสดๆนี่อร่อยจริงๆเลย
やっぱ新鮮な魚はうんめえや。僕食べ過ぎちゃったかも。
ผมกินมากไปละมั้ง
たくさん食わねえと
ถ้าไม่กินเยอะๆ เดี๋ยวตัวก็ไม่โตเท่าพ่อนะ
父ちゃんみてえに大きくなれねえぞ。
<laughs> โอเค
今日は楽しかったね、お父さん。
วันนี้สนุกมากเลยนะครับคุณพ่อ
ああ、
โอ้
ご飯も手伝ってくれたしな。
โกวังก็ช่วยได้นี่นะ คราวหน้า
今度は釣りも
จะสอนตกปลาให้ด้วย
教えてやっから。
แล้วมาตกด้วยกันนะ
一緒にやろうな。うん。
จะให้ถึงวันนั้นเร็วๆจัง
楽しみにしてるね。
ได้เหรียญอะไรเนี่ย เซลโซเอมเบล โซเอมเบลได้แล้วล่ะ ได้ซึ่งคุณนะที่เซตมา โอเค การคอมมูนิตี้ โอเค เอา นี่ กด B อย่างนี้นี่เอง ปึ๊บ วาง เอาไปวาง ปึ๊บ
おめえも来てえたら強くなれっぞ。
ถ้ารู้ฝึกก็จะเก่งๆขึ้นเองแหละ แบบนั้นไม่ไหวหรอก
そんなの無理だよ。
โอเค โอเค โอเค
そういえば、
ว่าแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อตกปลาอยู่ผมก็เก็บหนี้ได้น่ะ
お父さんが釣りをしてた時にこんなの拾ったんだ。
ผมไม่รู้ว่ามันไว้อะไร งั้นยกให้คุณพ่อนะ
僕にはよくわからないから、お父さんにあげるね。
ไหนอะไรกวาง โอ้
サンキュー、ご 飯。
thank you โกฮัง ตำราคำต่อสู้ โอเค เอาไม่ ของขวัญได้ ตกลง โอ เค เยี่ยมเลยโกฮัง เด็กดี เด็กดี วันแห่งความสุข ชาวไซย่าซุนโกฮังน่ะ โอเค แป๊บนะ มาต่อกันเลย
そろそろ
ได้เวลากลับบ้านแล้วหรือยัง
家帰る？
สำรวจแถวนี้สักหน่อย กลับบ้านดิลูก
よし、
เอาละ กลับบ้านกันเถอะ
うちに帰るか。
โอเค ได้แล้วกลับบ้านแล้ว โกฮัง เฮ้ย เฮ้ยเจ้า
じゃ、行くぞ。
เอาละ ไปแล้วนะ
金丹やー。
เมฆสีทอง นั่งไปเลยลูก อึ๊บ
しっかり捕まってんだぞ。
จับมันแน่นๆล่ะ
うわ、
โอ้
恐竜さんだ。
คุณไดโนเสาร์ <laughs> อะไรไม่เคยเห็นเหรอ <laughs> ไม่เคยเห็นไดโนเสาร์หรือไง
バイバ
บายบาย
イ。
โอเค โอ้ยเก็บของ
キントン早い早い。
ไม่สีทองเลยจังเลย
こいつはオラがガキの頃からずーっと乗ってんだ。
พ่อขี่ไม่สีทองมาตอนตั้งแต่เด็กๆล่ะ นี่เก็บของ
いい子にしてねえと
ถ้าจะนั่งไม่สีทอง
キントンには乗れねえんだが、
ต้องเป็นเด็กดีนะโกฮัง
ご飯は大丈夫みてえだな。
โกฮังไม่เป็นไรสินะ
大丈夫。
ไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ยควง มาถึงแล้ว นี่ถึงบ้านแล้ว
帰ったぞ父。
กลับมาแล้วละจีจี้
食い物取ってきたぞ。
เอาของกินมาด้วยนะ
ただいま
กลับมาแล้วครับคุณแม่
お母さん。遅いぞ悟空さん。
ช้าจังเลยนะโกคูใช้เวลานานแค่ไหนเชียวกับการรวบรวมวัตถุดิบทำอาหารน่ะ
食材集めにどんだけ時間かけてるだ。どんだけって
นานแค่ไหนเหรอก็ฝึกวิชาข้ามด้วยล่ะสิ
修行もしてたしな。今日は武天老師様のところにごはんちゃんの顔見せに行く日だぞ。
วันนี้เป็นวัน ที่จะพาควงไปพบท่านผู้โตมุเทนโอชินะ
あれ、
เอ๊ะเหรอ
そうだったんか。そうだっただ。
ก็ใช่นะสิ
悪い悪い。
โทษทีโทษทีขาหน้าจะระวังนะ
今度から気ぃつけっから。もういいだ。
พอได้แล้ว
ほら、
เอาลองเตรียมทำข้าวกล่องนะ
弁当作る準備しねえといけねえから、うちの中に入るだ。
เข้ามาบ้านสิ เข้าบ้านสิ เข้ามาบ้านก็เหมือนกันแหละ ชวนจีจี้เลยทำให้เธอ <coughs> ทำอาหาร มีอะไรบ้างนะบ้าน
母さんのお弁当
อยากกินข้าวของฝีมือคุณแม่จัง
楽しみだな。
ได้เลยโกฮังเดี๋ยวพ่อไปคุยให้เอง
それじゃあ取ってきてもらった材料で弁当作るだよ。
งั้นจะใช้วัตถุดิบที่หามาทำกับข้าวกล่องนะ ไหนอะไม่เห็น นำข้าวของคอร์สให้เนี่ย ไม่ใช่ ตรงไหนอะ มาของให้ ลองเลือกเมนูปลานึ่งดูปลาเอาแน่ๆเจอละ เย่ปลานึ่งเสร็จสมบูรณ์แล้วหนึ่งจาน น่าอร่อยจริง โอเคงั้นไปไหนต่อก๋วยควง
お父さん、
คุณพ่อเรากำลังจะไปไหนเหรอ
今からどこ行くの？武天老師様っちゅう、
บ้านท่านผู้ที่มีพระคุณของพ่อชื่อว่ามุเทนเท่าผู้เต้าต่อ
オラが世話になったお師匠のとこだ。きれい海があって楽しいぞ。
ผู้เต้ามุเทนโอชิน่ะมี ทะเลกว้างไกลสนุกมากเลยนะ
そうなんだ。
งั้นเหรอ คุยเสร็จแล้วไงต่อ ไปเลยเหรอ หาของในบ้านดูกันเถอะนะอ๋อสำรวจบ้านเจอละ ตรวจสอบ พระเต่ายอมรับโกคูคูรินเป็นศิษย์และ ปาก้อนหินเขียนว่าเต่าเข้าไปในป่า เพื่อทดสอบพลังของทั้งสอง โอเค ทั้งสองแข่งด้วยภายในเงื่อนไขว่าต้องเอาอาหารมากลับมาให้ได้ก่อนจะกินข้าวเย็นเอาหินกลับมาให้ได้ก่อนกินข้าวเย็น <laughs> อะไรเอาอาหาร คูรินหลอกแย่งชิงโกคูหาได้แล้วเอากลับไปแต่ข้าวเย็นวันนี้มีแต่ กับดักที่ไม่คาดฝันรออยู่ <laughs>
こいつはクリリンと修行した時の石だな。
นี่มันหินตอนที่ฝึกวิชาคูรินนี่นาเคยตามหาหินเพื่อพร้อมคูริน
この石をクリリンと探したっけ。あん時は確か
ถ้าฉันไม่ผิดตอนนั้นโครินขี้โกงเราเอาชนะได้แล้วก็แพ้เลยไม่คิดข้าวสินะ
クリリンがズルして勝ったから負けたオラ飯が食えなかったんだよな。
<laughs>
<laughs> なんか力が出ねえな。
ไม่ค่อยมีแรงเลย โอเค ช่วยชี้คุยเสร็จแล้วครับ เผื่อจีจี้ต่อโอเคมนุษย์เมีย
よーし、準備できたぞ。
เอาละเตรียมของเสร็จแล้ว
ほれ、弁当だ。
นี่ไงข้าวกล่อง
お腹が空いたら食べるだよ。
ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็กินนะ
サンキュー、父。
Thank you จีจี
父の作ったもん食ったら
เวลาได้กินของจีจี้ทำ
力がもりもり湧いてくっかんな。
จะปลดปล่อยออกมาได้เต็มที่เลยล่ะเนอะ
なあ、ごはん。
โกฮัง
うん。
ไหนสิจีจี้ ยังไม่มี ข้ามไปก่อน
それじゃ父、
จีจี้
じっちゃんのとこ行ってくる。
งั้นไปบ้านปู่แล้วนะ
悟空さ、ちょっと待つだ。
โกคู รอเดี๋ยว
ごはんちゃんに渡すもんがあるのを忘れちまっただか。
ลืมได้เหรือว่ามีของที่จะให้โกฮังจัง
ああ、あれだな。
อ๋ออันนั้นเนอะ
うわあ、綺麗な玉。
ว้าวลูกแก้วสวยจัง
こいつは数神柱っていうドラゴンボールでな。
นี่เป็นดราก้อนบอลชื่อว่า ซูชินชูเนาะ
死んだオラのじいちゃんの形見だ。
เป็นของขวัญหน้าของปู่พ่อน่ะ
ご飯ちゅうおめえの名前も
อะไร ชื่อโกฮังก็เป็นชื่อที่รับมาจากปู่ด้วยล่ะ
そのじいちゃんからもらったもんだぞ。
そうなんだ。
งั้นเหรอ
よく似合ってるだ、ごはんちゃん。
<laughs> เหมาะมากเลยล่ะโกฮังจัง ถ้าให้มันใส่ปู่จะค่อยคุ้มครองลูกด้วย
それをかぶってりゃじいちゃんもおめえを守ってくれっから
รักษาให้ดีๆล่ะโกฮัง
大事にすんだぞ、ご飯。うん、ありがと
ขอบคุณครับคุณพ่อคุณแม่
う、父さん、お母さん。じゃあ
งั้นคราวนี้ไปจริงๆแล้วนะ
今度こそ行ってくっか。
悟空さ、
โกคูฝากโกฮังจังด้วยนะ
ごはんちゃんをよろしく頼むだ。ごはんちゃん、
โกฮังจังเป็นเด็กดีนะลูก
いい子にしてるだぞ。
うん、母さん行ってきます。
คุณแม่ไปแล้วนะครับ
晩ご飯までには絶対帰るだぞ。
ปี กลับมาก่อนเข้าเย็นให้ได้นะ ปีไปแล้ว ซุนโกคูนักรบที่เก่งสุดในโลกในปัจจุบันได้สร้างครอบครัวแสนสุขและมีลูกชายด้วย โกคูต้องแนะนำมาละ
この世には
ในโลกนี้มีสมบัติที่กล่าวกันว่าถ้ารวบรวมได้ครบ7
7 つ集めればどんな願いも叶うと言われる秘宝があった。
อันจะขอพรได้ทุกอย่าง
ある者は莫大な富を、
ว่ากันว่ามีคนที่ความมั่งคั่งคนที่มีบัลลังก์ราชาและได้ตามปรารถนา
またある者は王の座を願い、思うがまま手に入れたという。その究極なる秘宝の名は
สมบัติเจ้านั้นมีชื่อว่าดราก้อนบอล
ドラゴンボール。これはドラゴンボールとそれをめぐり
นี่คือการผจญภัยอันน่าอัศจรรย์ของซุนโกคูและพรรคพวกกับดราก้อนบอลและเรื่องราวต่างๆที่สืบทอดกันมาระหว่างรุ่นสู่รุ่น
世代を渡って繰り広げられる孫悟空と仲間たちの摩訶不思議な冒険である。
อี ตึงตึง
ねえお父さん、
คุณพ่อ
武天老師様ってどんな人？
ท่านมุเทโรชินี่เป็นคนยังไงเหรอ
見た目はヨボヨボのじっちゃんだけど、
ดูภายนอกเหมือนคนผู้แก่ๆนะแต่ว่าเก่งๆสุดๆเลยล่ะ
めっちゃくちゃ強いんだ。へえ。
นี่
まあちょっとエッチなんが
เสีย
たまに傷だけんど。オラの一番の親友で
นิดหน่อยแล้วนะ คุณ คูรินก็เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดและเป็นคู่แข่งของพ่อนะ
ライバルのクリリンもいるぞ。クリリンさんもお父さんみたいに強いの？うん。
คุณคูรินนี่แข็งแกร่งเหมือนคุณพ่อเหรอ ใช่ในบรรดาพ่อที่รู้จักคนนึงก็เก่งทีเดียว
オラの知ってるやつの中じゃかなり強い方だと思う。あとはブルマっちゅう女が来てるはずだ。
แล้วก็น่าจะมีผู้หญิงที่ชื่อบูม่ามาด้วยนะ
ブルマがドラゴンボールを探しにオラのとこに来てから
ตั้งแต่บูม่าหาพ่อ ตามหากบอลเราก็ไม่ได้ออกเดินทางด้วยกัน
一緒に旅することになったんだ。旅に出てなきゃ
ถ้าไม่ได้เดินทางในครั้งนั้นก็คงไม่ได้เจอปู่หรอก
ちっちゃんたちに会うこともなかったかもな。そうなんだ。
งั้นเหรอ
もうすぐ
จะถึงบ้านท่านมุเทโรชิแล้วล่ะ
武天老師様の家だぞ。みんな元気にしてっかな。
ทุกคนสบายดีไหมนะ ไม่นะงั้นก็ไปเลย
孫くん。
ซุนคุง
悟空
โกคู
よ。
ไง
あら、
อุ๊ยเด็กคนนั้นเป็นใครเหรอ
何その子。オラの子だ。
ลูกฉันเอง ฮะ
悟空の子。
แล้วล่ะ ลูกของโกคูเหรอ
そうだよ。
ใช่สิแปลกเหรอ
変か？こんにちは。
สวัสดีครับ
はい。
จะสวัสดี
こんにちは。孫悟飯っちゅうんだ。
ชื่อซุนโกฮัง
孫悟飯。
ซุนโกฮังงั้นเหรอ
そうか。死んだじいさんの名前をつけたのか。
ใช้ชื่อปู่ที่เสียไปแล้วมาตั้งชื่อเหรอ
ああ、
ใช่
いい名前だろ。
เป็นชื่อที่ดีใช่ไหมล่ะ งั้นผมก็ขอตัด part แต่เพียงไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันทุกคน ถ้างั้นผิดพลาดประการใดก็ขอกล่าวไปไว้ที่นี้นะทุกคน เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย